เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นแล้วครับพี่น้องมา
ออกกันอยู่จะว่าบ่มีหม่องสิไปไสมาไปเอาโลด
บ่หันปีบ่หันคือว่าเป็นจังซี่ เราบ่เห็นแล้ว
บ่เห็น
นี่ล่ะแต่เราสิไปไสล่ะ
ไม่พี่น้องแน่นตึ๊บเลย โอ้รอเสียงครับรอเขา ผู้ท่านได้ก็ออกว่าท่านใดเลยเพราะว่าหน้าประตูกันแน่น โอ้ แต่มันเนาะ ครับครับครับ สุดยอดที่พี่น้อง ประตู ก็น้อยๆวันนี้ พวกข้างในก็ออกมาว่าท่านใดก็เลยปล่อยเขาบ่ได้บัดนี้มันก็เลยแออัด ครับ สุดปัดนำถนน เขาว่าท่านใดครับ
เป็นหยัง
คนทางในออกว่าท่านเหมือน
มันเหลือหลายซะบ่
ก็หลายเติบอยู่ครับเพราะว่ามันออกมาว่าได้มันมาติดอยู่หน้าประตูออยู่ มันก็เลยออกมาได้
คือบ่คาดออกบ่ฮู้อื่นเนาะเขาฮู้นี่ออกฮู้อื่น
แม่นมันต้องเฮ็ดจังซั่นมันจังค่อยสิได้ครับ
แม่นออกไปเลยเปิดทาง
มันต้องเปิดข้างใดข้างหนึงออก
แม่น
ให้คนออกก่อนแล้วก็มาเอาเก็บเขาทั้งพี่มันจังว่าจะบ่แน่น
คน
อันนี้มันเขาป้องเดียวกันมันก็เลยเฮ็ดให้
อันนี้มันเขาขายบัตรล่วงหน้ามันก็เลยบางทีล่ะ
แต่ผมก็ซื้อบัตรละดิ
ขนาดแล้วคนซื้อบัตรมาแล้ว
มันต้องเปิดประตูข้างนึงให้คนออกให้คนออกข้างนึงมันจะว่าสิแม่นครับ แม่นครับ ไปออกทางพุ่นแล้วก็มาซื้อบัตรเขาทั้งที่มันค่อยสิแม่นมันค่อยสิบ่แน่น
ทางเขาบ่ครับ บ่ครับ แม่ เขาว่าท่านใด
โอ้ลูกชิ้นก็เป็นตาแซ่บ <laughs> เออคือไปคนมาออกทางนี้ โหตัวมันออกมาได้ครับ ลานจอดรถทั้งพี่รถเลยเขามาว่าได้เลยคนแน่นอยู่ทางพุ่นมัน เดี๋ยวง่ายมาเนาะทางหน้าประตูพี่น้องเอ้ย
เขาแสดงคือเก่าว่าเบิ่งหลายๆรอบ ว่าคือเก่าเที่ย ตลกก็คือเก่าบ่นี่ ว่าท่านคิดว่าเศร้าจากเบิ่งสิหลายเที่ยบัด อันนี้ครั้งแรกเด้เขาว่าอยากมาเบิ่งว่าอลังการซ้ำ
เขาปรับปรุงใหม่เลยเขาเป็นเวทีเก่า
หมอลำไปเหี่ยว
ยังไม่เสร็จเลย บ่ทันได้เข้าดอกข้างในบ่ทันออกเบิด
มีบัตรพี่ให้เขาซื้อเราเขาบ่มาก็เลยมาที่นี่ ว่าเขาก็พาผมจะเอามีผู้เดียวอยู่เป็นจังได
ถ้าบ่ให้พวกอยู่หันน่ะออกมาทางพี่ก่อนน่ะ จะค่อยปล่อยเขา
ไปซื้อร้านตาหำนั่นแหละตาหำพาคนที่ถึงมาหาย่าอยู่ จะหาไว้หน่อยจะกลับแล้วอยากกินน้ำโค้กวันนี้